เกิดพล เนี่ยฮะพอให้บอลแล้วมันขาดไปบอลไม่ถึงเอกราชแต่ว่ายังแก้มาได้เอกราช จิ้มมา แล้วแทงลุทะลุ เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้เลือกยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เสียงกระหึ่มเลยครับ เป็นผู้เล่น
เป็นประตูของกระบี่เอฟซี
ผู้เล่นหมายเลขแปดฮะ
ผู้ทำประตูให้กับกระบี่เอฟซี
จังหวะกระชากเข้าไปนะฮะแล้วก็หลุดมาทางกลับซ้าย
เล่นหมายเลขแปด ซุปเปอร์บอล
แล้วก็ยิงเข้าไปฮะ
รัฐศาสตร์เมฆากุล
รัตศาสตร์ฮะเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนลงไปใหม่ครับโอ้โห จังหวะกระชากแล้วก็ยิงเสียบคนเสาสองออกเข้าไปอย่างสวยงามครับ ทำให้กระบี่ไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสอง